เราจะมาพาดูกับดักนะครับทุกคน อันนี้ก็อยู่ในช่องสวรรค์บ้านนานะครับ วันนี้จะพามาดูกับดักนะครับ แล้ววิธีใส่กับดักและเหยื่อกับดักนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่ครับหลังแรกนะฮะ ที่เป็นกับดักกับปูนะฮะ โอเคนะครับหลังแรก ได้ไหมครับทุกคน อู้ได้เยอะอยู่นะ พอได้อยู่นะครับทุกคนนี่ เราใส่เหยื่อ ปลาที่ตายแล้วนะฮะ นี่ครับทางเข้าจะเป็นแบบโพรงๆอย่างนี้ มันจะมีแบบตัดๆนะครับทุกคน
นับดูเรือบมุย
นี่ครับ
เป็น
เรือบ
โมยปรีนไบรบูน
ไป
บัมปะโมยปะปริน
สนใจ
ไบปรำบูนดอบ นะครับทุกคน10ตัวครับ
นับภาษาอังกฤษดู one
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เหมือนกัน โอเคครับไปดูหลังที่สองนะครับ ผมใส่ไว้8หลังนะครับทุกคน จะมาดูหลังที่ 2 กับหลังที่ 3และที่4ที่5ถึง8นะครับ
หลังวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจะมา
โอเคนะครับ ตอนนี้ ถ้าใครอยากไปดูวิธีปลูกข้าวแบบสวยๆนะครับ ก็ไปกดคลิปที่ตัวไอด้านนี้นะครับ ถ้าผมทำได้นะครับ ผมมีคนตกหลุมหลุมมันลึกเหรอคะ ลงมาครับทุกคน
ไม่ได้มองอย่างเลย
นะครับโอเคครับ โอเคครับ มาดูนะครับ
ว่าไอ้หนอ
หลังที่สองนะคะทุกคน อันนี้ผมก็จะค้างคืนไว้ก่อนนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะพ่อลืมเอาเหยื่อมาฮะ ก็เลยต้องมาเอาพรุ่งนี้นะคะทุกคน มันก็จะได้เพิ่มความเยอะบางตัวก็ตายนะครับ ผมก็เสียดายแบบนี้นะฮะ มาดูหลังนี้กันฮะ โอ้ได้เยอะอยู่นะ โอ้นี่ อ๋อ
นับดูเรือบมือเรือบมือไง
นี่นะครับทุกคน
เรือบมือมวย
โมยปีนใบ ปู
นี่อันนี้จะไปเหยียบของเขาแล้วไหม
ปั๊ม ปั๊มโมยปั๊มปริน
นี่ไปเหยียบพ่ออุตสาห์ส้มโอ้ยหนอ
บู
โอ้
ดอบ
ย
นะครับ10ตัวอีกแล้ว
ไอ้ปู
10ตัว
นะ
เหยียบ
โอเคมาดูหลังที่3กันนะฮะโอเคเขาเรื่อง
พี่ปุ้มไม่เหยียบนะ
โอเคมาดูนะ
หนีตัวเองอะเหยียบ
ก็อยากเหยียบเนาะ
โอเคนะ ตัวนี้4ตัวนะฮะทุกคน
โอเคใส่ไว้เหมือนเดิม
4ตัวนะฮะ
วิธีใส่ใส่ยังไงลูก
ที่ใส่ก็ให้ตรงปากมันนะครับ หันไปตรงนานะคะที่เราจะใส่นะฮะแบบนี้ โอ้แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ จะสังเกตว่ามันจะมีแบบต้นข้าวชิดๆกันให้เราเอาตรงหลุมเนี่ย หันไปตรงที่มันว่างๆนะครับทุกคน อันนี้มันได้เยอะ เพราะว่ามันได้กลิ่นแรงมากนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอเค
ใส่ไว้ทำไม
ใส่ไว้เหมือนเดิม
เดี๋ยวค่อยมาเอาเหรอ
โอเคครับ โอเคไปดู
นาอะไรลูกไหน
นาข้าวเหนียว
ข้าวมันเป็นยังไง
เตี้ยนะฮะ นี่นา อันนี้นา
ข้าวเหนียวเตี้ยเหมือนกัน
ข้าวเหนียวเตี้ยนะครับ
แล้วมันตั้งท้องยังไงบ้างดู
นี่นะครับตั้งของ
กอสวยไหม
โคตรใหญ่นะฮะ นี่นะทุกคนผมก็คุ้มกับการเหนื่อยล้านะฮะ นี่นะครับ ครับ บางตัวก็ได้น้อยบ้างนะ ตอนใส่ปุ๋ยเคมีนะครับห้ามใส่เยอะนะครับเพราะอาหารที่มันต้องการมันมีน้อยนะฮะมันไม่ครบอาหารที่มันจะ ได้นะครับอันนี้ทั้งหมดนี้ครับ ครึ่งกระสอบนะครับน้อยมากนะแบบนี้แหละครับถ้ามันถึงสวยงามนะ มันไม่ค่อยสวยงามเพราะอะไรมาดูกันครับ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆเลย นี่ครับตรงนี้มันจะมี แมลงอะไรมากัดนะฮะ ที่จริงจะสวยกว่านี้ครับอันนี้ก็โดนแดดเผาไปด้วยนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ
โอเคจบคลิปครับ
โอ้บอก อีกอย่างหนึ่งครับถ้ามีคนถามว่าแบบ ทำไมไม่ฉีดยาฆ่าแมลงอ่ะ เพราะ ถ้าเรากินเข้าไปมันก็จะมี ฉีดยานะครับ ฉีดยาที่เราฉีดเข้าไปแล้วเราก็จะเอาข้าวมากิน มันก็มีเศษพวกนั้นอยู่ในข้าวนะครับติดข้าวมาด้วยนะฮะ โอเคครับก็จบคลิปไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเหมือนที่ผมบอกตอนคลิปแรก
ตัวอะไรกินข้าวอ่ะ
ตอนแรกนะครับ ก็สวัสดีครับ
พี่ปูตัวอะไรกินข้าววันนี้